มาที่ข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับของทีมราชนาวีนะครับที่ตอนนี้เก้าอี้ตำแหน่งกุนซือของทีมเนี่ยเป็นเก้าอี้ดนตรีเลย
อืม
นะครับล่าสุดมีข่าวว่าจะดึงโค้ชมะ กลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งหรือว่าโค้ชวิริยะเผ่าพันธุ์
ใช่คือก็ต้องสืบเนื่องจากว่า
หายไปสองเกม
การที่ หลังจากที่โค้ชบาลาออกนะ
อืม
นะครับก็มีการตั้งโค้ชบูชนาแพรกุทศ
อ่า ใช่
ขึ้นมารักษาการจริงๆโค้ชบูเรสตาฟอยู่แล้วนะ
อือฮึ
นะครับขึ้นมารักษาการที่สองเกมแล้วก็โอ้โห
แพ้รวดเลยทำประตูไม่ได้
คือแพ้แบบยิงไม่ได้อะนะครับจุดนั้น
ครับแพ้สองเกมติดต่อกัน
โค้ชบูก็กดดันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากที่ขึ้นมาเป็นกุนซือใหญ่
ครับ ใช่แล้วเขาก็ไม่เคยคุมทีมในระดับไทยลีกมาก่อนนะครับเคยคุมทีมแต่ลีกล่างๆนะครับ
นะ ใช่นะครับ อืมอืม อันนี้เป็นรายงานจากสโมสร
อืม
ว่าตอนนี้จริงๆก็ไม่ได้มี list รายชื่อคนใหม่เลยนะ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าถามถึงความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ย
อืม
ก็คงต้องเอาโค้ชมาร์กกลับมาเพราะว่าแกก็
ครับ
เป็นทหารเรืออยู่ด้วย
ใช่ซึ่งจริงๆเนี่ยข่าวปลดก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้ปลดกันแบบถอดรายชื่อหรอกก็นะก็แค่ลดบทบาทลงไปสำหรับโค้ชมะนะครับก็ยังคงมีชื่ออยู่แต่ครั้งนี้ครั้งนั้นเนี่ยก็ดึงกลับมาให้แบบเป็นเฮดโค้ชใหญ่เหมือนเดิม
ครับ นะครับยิ่งกลับมาจากหลังสงกรานต์หลายๆที่เขาจะพร้อมกันมาก
ครับ
แล้วเดี๋ยวยิ่งกลับมาเนี่ยจะเจอกับ Air Force เนี่ยซึ่งเป็นคู่ปรับดาร์บี้แมตช์กองทัพไทยเนี่ยอันนี้สำคัญมากถ้ามีแต้มหรือว่ากลับมาได้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่ง
สำคัญเลย ครับ ใช่
ครับ